โอ้โห เมื่อคืนนี้ครับประเดิมเกมแรกของแฟรงค์แลมพาร์ดก็โดนเลยครับ โดนวูฟไป1-0นะครับเชลซีจะฝืนตอนไหนครับนี้เนี่ยทางด้านกุนซือใหม่เชลซีอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับยอมรับว่าวูฟแฮมตันเนี่ยเป็นฝ่ายที่เล่นได้ดุดันกว่า แถมเชลซีเองก็มีปัญหาเรื่องการยิงประตู ซึ่งต้องใช้เวลาสำหรับทำความเข้าใจทัศนคติของลูกทีมเพื่อแก้ไขปัญหานะครับต้องบอกว่าตำนานกองกลางเชลซีอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยประเดิมงานคุมทีมชั่วคราวครับนัดแรกบุกไปแพ้กับวูฟ1-0ทำให้เชลซีไม่ชนะ4นัดติดนะครับจมอยู่อันดับ11ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หลังจบเกมแฟรงค์แลมพาร์ดก็ให้สัมภาษณ์ครับบอกว่า ผมคิดว่าในครึ่งแรกของเราเนี่ยโชว์ฟอร์มออกมาประมาณ 70% นั่นเพียงพอที่จะทำให้รูปเกมสูสีแล้ววูฟเองก็ได้ประตูจากลูกยิงพุ่งเป็นจรวดในจังหวะซึ่งไม่มีอะไรเลยครึ่งหลังเนี่ยเรามีพลังงานและสร้างโอกาสมากขึ้นเราเพิ่มจำนวนคนในกรอบเขตโทษ คุณสามารถรู้สึกได้เลยว่าวูฟแฮมตันเนี่ยมีความดุดันมากกว่าเล็กน้อยพวกเขาต่อสู้เพื่อสถานะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่คือสิ่งที่ผมบอกลูกทีมช่วงพักครึ่ง ขณะเดียวกันเนี่ยเราคือเชลซีและเราต้องการทำประตูเพื่อคว้าชัยชนะดังนั้นเราต้องมีวิธีแก้ไขเรื่องนี้ ผู้เล่นบางคนที่นี่ไม่คุ้นเคยกับการยิงประตูบางคนยังใหม่กับลีกนี้หรือเป็นผู้เล่นใหม่ดังนั้นคุณต้องให้เวลาและทำงานร่วมกับพวกเขาให้มากๆเราเข้ามาทำงานที่นี่ได้1หรือ2วันแค่นั้นเองและสิ่งที่สำคัญคือการทำความเข้าใจเรื่องนี้รวมถึงทัศนคติของลูกทีม ทีมมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างซึ่งนั่นไม่ใช่ข้อแก้ตัวและจากฟอร์มการเล่นวันนี้เราต้องพัฒนาขึ้น ผมต้องสร้างความเข้าใจในเรื่องนี้เราต้องมีทัศนคติคุ้นเคยกับการคว้าชัยชนะให้ชินเป็นนิสัยผมเคยอยู่ที่นี่มาก่อนและในฐานะสโมสรแล้วเราต้องแก้ไขปัญหานี้ การคุมเชลซีคืองานใหญ่และตอนนี้เราไม่อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการแต่นั่นคือความเป็นจริงและเราต้องทำงานเพื่อผ่านสถานการณ์นี้ไปให้ได้ ผมไม่คาดหวังว่าเราจะแก้ปัญหาทั้งหมดได้ภายในวันเดียวแต่เราต้องพาสโมสรไปอยู่ในจุดที่สามารถเดินหน้าต่อไปได้เราต้องยกระดับขึ้นมาให้มากกว่าที่เราทำในเกมวันนี้แล้วผสมกับกลางสัปดาห์นี้เชลซีเตรียมลงเล่นศึกหนักครับเจอเรอัลมาดริดครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะต้องออกไปเยือนที่ซานติอาโกเบอร์นาเบลด้วยนะ แลมพาร์ดก็บอกว่า มันเป็นคนละรายการแข่งขันและจะมีรูปแบบเกมที่แตกต่างออกไปดังนั้นเราต้องเตรียมตัวอย่างถูกต้องเพราะอะไรเนี่ยก็สามารถเกิดขึ้นได้หมด เราเคารพข้อเท็จจริงที่ว่าเราจะเจอกับแชมป์เก่าดังนั้นเราต้องมีสมาธิและต้องไม่สิ้นหวังจนเกินไป เราจะวิเคราะห์เกมนี้เพื่อกลับไปพัฒนาเพราะเราต้องมีผลงานที่ดีขึ้นและวิธีการเดียวที่จะทำแบบนั้นคือทำงานหนักนะอันนี้คือสิ่งที่แฟรงค์แลมพาร์ดให้สัมภาษณ์หลังเกมเมื่อคืนนี้ที่แพ้กับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สไป1-0สำหรับสิงห์บลูเชลซีครับเดี๋ยวเจอเรอัลมาดริดอีกโอ้โหผลงานจะเป็นยังไงครับแบบนี้โอ้โหฟอร์มยังไม่ฟื้นเลยนะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม